วัดช้างรอบแห่งนี้นะด้วยความมีเอกลักษณ์นะฮะที่มีปูนปั้นช้างนะครับโผล่มาครึ่งตัวรอบๆฐานเจดีย์นะครับซึ่งมีจำนวนเยอะถึง68เชือกด้วยกันนะและหลายๆเชือกนะก็ยังเห็น detail นะรายละเอียดของช่างยุคโบราณนะครับที่วาดลวดลายไว้นะทั้งที่งวงทั้งที่คอนะฮะทั้งที่เท้านะครับสวยสดงดงามมากๆนะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์เดินทางทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่4กำแพงเพชรมารอดูกันนะครับว่าจังหวัดนี้เราจะไปเที่ยวไหนจะเจอเรื่องราวอะไรระหว่างทางบ้างท่านสามารถติดตามได้ตั้งแต่วันที่1ของการเดินทางได้ใน playlist ทั่วไทยไปครับถ้าพร้อมแล้วลุย ก็เรื่อยเฉยแชร์กันไปเรื่อยนะตอนนี้นะครับ10 โมงแล้วเอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นทำภารกิจนะครับในวันที่29ของการเดินทางทั่วไทยนะวันนี้เราจะจบที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเหลือแค่อุทยานประวัติศาสตร์นะครับที่เป็นมรดกโลกนะถ้าใครยังไม่รู้จักนะฮะตามบอลไปเลยครับเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวนะเข้าตัวเมืองไปนะครับอีก6 กิโลเมตร ไปฮะลุย
I've got a million emails that I haven't read. Got a brake pad squeaking that I gotta.
ครับทุกคนนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใจกลางเมืองกำแพงเพชรแล้วนะฮะซึ่งจุดแรกนะครับที่เราจะแวะมาท่องเที่ยวนั่นก็คือวัดพระแก้วนะฮะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่านะแต่ว่าอยู่นอกโซนกำแพงเมืองอันนั้นอยู่ไม่ไกลนะห่างจากนี่เนี่ยประมาณ1 กิโลเท่านั้นเองแต่เดี๋ยวเรามาแวะเที่ยววัดพระแก้วแห่งนี้ก่อนแล้วกันซึ่งภายในวัดนะฮะก็จะเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองนะฮะอันนี้ศาลหลักเมืององค์ใหม่นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับเสาหลักเมืององค์เก่านะฮะก็ผู้คนก็แวะมากราบไหว้บูชานะครับแล้วก็ทางเข้าวัดพระแก้วอยู่ทางนั้นฮะเดี๋ยวไปติดต่อจ่ายค่าบริการแล้วไปดูกันฮะสำหรับใครหลายๆคนนะฮะเชื่อว่าน่าจะเคยเห็นรูปจากที่นี่มาบ้างแล้วเดี๋ยวไปดูของจริงกันฮะ สวัสดีครับแวะมาท่องเที่ยวครับเดี๋ยวจะไปเข้าตรงนู้นด้วย
อ๋อสองเขตเหรอคะพี่คนละ
ครับผม
30 บาทค่ะพี่
ขอบคุณครับผมอ่ะได้มาแล้วนะฮะค่าเข้าชมสถานที่นะคนละ20 บาทนะฮะแต่ว่าถ้าเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นด้วยนะฮะที่เป็นโบราณสถานนะฮะใจกลางเลยนะฮะในนั้นเนี่ยมีหลายวัดมากๆตรงนั้นก็20 บาทแต่ว่ามีแพ็กเกจนะฮะถ้าหากเราจะเข้าทั้ง2ที่นะครับก็จะลดจาก40 บาทก็เหลือ30 บาทนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะได้คู่มือด้วยอ่ะไปฮะ
We got both windows down and no one around. Don't have to take it slow. We're good to
ครับตอนนี้บอลก็อยู่ใจกลางวัดพระแก้วนะครับซึ่งด้านหลังของบอลก็คือพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับทั้ง3องค์นะทั้งพระนอนนะครับและพระปางสมาธิที่อยู่ด้านหลังนะเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับของวัดพระแก้วแห่งนี้เลยนะไม่ว่าจะเห็นในรูปหรือเห็นในวิดีโอที่ไหนเราก็จะรู้ทันทีนะฮะว่าที่นี่นะครับก็คือวัดพระแก้วแห่งอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่ากำแพงเพชรนั่นเองนะเป็นวัดที่สันนิษฐานว่าในอดีตนะครับเคยประดิษฐานนะครับพระแก้วมรกตนะในยุคสมัยของกรุงอยุธยานะครับดังนั้นก็เลยได้ชื่อว่าเป็นวัดพระแก้วที่มีขนาดใหญ่มากนะฮะขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านในมีโบราณสถานทั้งเจดีย์นะครับทั้งพระพุทธรูปเก่าๆนะฮะโดยเฉพาะตรงส่วนกลางนะครับที่มีเจดีย์ทรงละครคว่ำนะฮะฐานสี่เหลี่ยมเราจะเห็นร่องรอยลวดลายนะครับที่หลงเหลือมายังปัจจุบันนะฮะงดงามมากๆโดยเฉพาะฐานเจดีย์นะครับที่จะเป็นปูนปั้นรูปสิงห์นะครับแต่ปัจจุบันนะ พังทลายไปเกือบหมดแล้วนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญนะวัดเก่าแก่นะครับในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแต่ยังมีอีกหลายวัดไปฮะเราไปดูกันวัดอื่นต่อนะอยู่ห่างจากนี้ไม่ไกลฮะตามมันมาเลยเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยว ครับทุกคนนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณภายใต้รั้วกำแพงของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่ากำแพงเพชรนะซึ่งภายในเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะถนนหนทางเนี่ยสะดวกเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะแล้วก็เนี่ยฮะซ้ายขวาของเราก็จะเป็นโบราณสถานนะครับวัดต่างๆนะเป็นวัดเก่านะฮะก็ด้านในเนี่ยฮะมีถึง40 กว่าวัดเลยทีเดียวนะบนพื้นที่ถึง 1,600 ไร่โดยประมาณนะเรียกได้ว่าเก่าแก่มากๆนะแล้วก็ร่มรื่นทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าเราคงไม่สามารถที่จะดูได้หมดเลยนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะดูแค่2วัดหลักๆนะฮะก็คือวัดช้างรอบนะครับกับวัดพระศรีอริยบทส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ไปดูกันฮะ โอ้โหบันไดนี่ต้องขึ้นดีๆนะทุกคนเพราะว่า มันแคบมากนะเนี่ยแค่ฝ่ามือฝ่าเท้านะต้องขึ้นในแนวแบบนี้ฮะขึ้นตรงๆไม่ได้นะ สองมือนะฮะอย่าประมาท จับเกี่ยวไว้ โอเค บนนี้นะขึ้นมาได้นะฮะแต่ว่าตรงนี้นะครับห้ามขึ้นนะ เป็นไงบ้างฮะกับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรก็คือวัดช้างรอบแห่งนี้นะด้วยความมีเอกลักษณ์นะฮะที่มีปูนปั้นช้างนะครับโผล่มาครึ่งตัวรอบๆฐานเจดีย์นะครับทรงสี่เหลี่ยมนะฮะซึ่งมีจำนวนเยอะถึง68เชือกด้วยกันนะและหลายๆเชือกนะก็ยังเห็น detail นะรายละเอียดของช่างยุคโบราณนะครับที่วาดลวดลายไว้นะทั้งที่งวงทั้งที่คอนะฮะทั้งที่เท้านะครับและโดยฐานเจดีย์นะเราก็ยังเห็นศิลปะนะฮะหลงเหลือลวดลายต่างๆอยู่สวยสดงดงามมากๆนะแล้วก็ตรงเนี่ยฮะสามารถเดินขึ้นบันไดมาได้นะโดยจะมีบันไดทั้ง4ทิศนะครับตีนบันไดก็จะมีรูปปั้นสิงห์นะครับอยู่คู่กัน2ตัวเปรียบเสมือนทวารบาลนะฮะคอยปกป้องเจดีย์ด้านบนนี้นะที่แม้ยอดเจดีย์จะหักนะฮะแต่ก็ยังเห็นถึงความอลังการนะยิ่งใหญ่มากนะฮะฐานเจดีย์นะครับหกเหลี่ยมนะฮะด้านล่างนะครับก็จะมีพระวิหารแต่ตอนนี้นะฮะองค์พระพุทธรูปนะฮะพระประธานก็ไม่อยู่แล้วนะก็ผุพังตามกาลเวลาแต่เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่แนะนำให้มาเที่ยวชมนะของที่กำแพงเพชรแห่งนี้ก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวยังไงเราไปดูวัดถัดไปฮะอยู่ใกล้ๆนี่เองครับผม อ่ะครับทุกคนนะขี่รถมาจากวัดช้างรอบได้ไม่ไกลนะฮะนิดเดียวเท่านั้นนะฮะเนี่ยฮะท่ามกลางเส้นทางนะถนนลาดยางอย่างดีนะแล้วก็ปกคลุมด้วยต้นไม้เขียวขจีนะเราก็มาอยู่ที่นี่แหละฮะวัดพระศรีอริยบทนะครับซึ่งก่อนถึงนะเนี่ยฮะอย่างด้านหลังบอลก็จะเป็นวัดโบราณสถานนะที่มีองค์พระพุทธรูปนะฮะปางสมาธิที่สมบูรณ์มากๆนะถ้าหากโบกปูนทับวาดลวดลายสักหน่อยนี่คือสวยเลยนะแล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะก็มีวัดพระนอนวัดพระสิงห์เรียกได้ว่าบริเวณนี้ถ้าใครชื่นชอบการถ่ายรูปนะผมว่าหามุมสวยๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นมุมกับธรรมชาตินะถนนนะครับหรือว่าโบราณสถานต่างๆนะอย่างวัดนี้ฮะวัดพระศรีอริยบทก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่บอลชอบมากๆนะวันนี้ขอแวะ2วัดก็พอนะอีก30กว่าแห่งนี่คือไม่ไหวจะแวะนะเพราะว่าในแต่ละวัดเราก็ใช้เวลานะเก็บ detail เก็บรายละเอียดพอสมควรนะอย่างที่นี่นะฮะวัดพระศรีอริยบทนะครับก็มีพระทั้ง4ด้านแต่ว่าด้านที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือด้านนี้เลยฮะเป็นพระพุทธรูปประทับยืนนะครับที่ยังเห็นลายปูนอยู่นะยังเห็น detail ยังเห็นรายละเอียดอยู่แล้วในส่วนด้านที่2ด้านที่3ด้านที่4ก็ผุพังไปตามกาลเวลานะทั้งพระนั่งสมาธิพระยืนนะครับณวิหารด้านหน้าก็พังทลายไปแล้วนะไม่เห็นพระประธานนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกฮะทุกคนถ้าหากชอบโบราณสถานมาที่นี่ไม่ผิดหวังเพราะว่าวัดเขาเยอะมากๆนี่แหละฮะถึงได้เป็นมรดกโลกนะฮะของประเทศไทยนะครับที่นี่เมื่อรวมกับศรีสัชนาลัยและสุโขทัยที่เราเพิ่งไปมา3แห่งเนี่ยฮะรวมกันก็เป็น1มรดกโลกนะฮะทางประวัติศาสตร์ทางโบราณสถานแบบนี้แหละฮะส่วนที่อยุธยาเดี๋ยวเรากำลังจะไปอันนั้นนะก็คือจังหวัดเดียวหนึ่งเดียวนะฮะหนึ่งมรดกโลกกันไปเลยเดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่ก่อนอื่นขอดื่มด่ำบรรยากาศบริเวณนี้ก่อนแล้วกันฮะ ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนก็นี่แหละฮะก็คือทั้งหมดของจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะที่เราไปตะลุยมาไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะฮะจุดชมวิวนะฮะหรือว่าโบราณสถานนะครับที่สวยงามแห่งนี้นะถ้ามีโอกาสนะครับแวะมาจังหวัดกำแพงเพชรที่เที่ยวและประสบการณ์ดีๆรอคุณอยู่แน่นอนแต่สำหรับบอลตอนนี้ไม่รอช้าฮะเรามุ่งตรงไปอีกเกือบ100 กิโลเมตรมุ่งสู่จังหวัดที่5พิจิตรไปฮะพร้อมแล้วออกไปลุยหาประสบการณ์มันๆให้ชีวิตกันโย่